ของพี่นี้อันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เออ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกุ้มใจ ไปกินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่สนวนอยู่ในสวน
สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เก็บคนเดียวไม่ไหวทีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเสาสีปวดเห็นของพี่นี้อันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ใจพี่สามเชิง นัดไว้พี่เคยไม่น่าลืมเลย ในสวนยอง มดแดงกัดคอมารอคนสวยสวยเก็บลำไย ลำไยดีหวานไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยน้อง พูดเองใช่ไหมเก็บลำไยให้พี่ผู้พา ลอง พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน คอยซะจนค่อนวันไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยน้อง พูดเองใช่ไหม เก็บลำไยให้พี่
ฟังเพลงคอยนวลที่สวนลำไย จากพระเอกของช่องยายการน้ำมนต์คนสวยนะคะจากคุณประเสริฐเขียวผักจ้า สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ที่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งใหญ่ ที่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งใหญ่
เออ
ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกุ้มใจ รอ มดแดงกัดคอมารอคนสวยสวยเก็บลำไย ลำไยดี ลำไย
เก่งมากพระเอกของช่องยายการ สุดยอดแข้งขยับขาหน่อย
ที่คอยนวล อยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่
เอวก็ไม่อ่อน
ไหว ทีนี้ลำไย ที่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งใหญ่ ลำไย
อ่า ขยับแข้งขยับขาขยับเอวหน่อยสิจ๊ะ
ดกจั อยากว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชิงนัดไว้ที่ ลำยาไทย
เก่งมากพระเอกของช่องยายการ สุดยอด
ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย ใช่กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่สนวนอยู่ในสวนเคยไม่น่าเลยนั่นเลยในสวน
เออต้องเอวอ่อนๆอย่างนั้นแหละอย่าแข็งทื่อสิคะเวลาร้องเพลงขยับไม้ขยับมือขยับแข้งขยับขาหน่อยนะคะ
นัดไว้ไม่มาหินอุตส่าห์มาพูดเคยไม่น่าเลยนั่นเลยในสวนของพี่นี้อันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
แข้งขยับขาหน่อย
คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่
เอวก็ไม่อ่อน
ไหว ปีนี้ลำไย
ฟังเพลงคอยนวลที่สวนลำไย จากพระเอกของช่องยายการน้ำมนต์คนสวยนะคะจากคุณประเสริฐเจียวผาจ้า
นัดไว้ไม่ มาหินอุตส่าห์มาพูดนัดไว้ไม่ มาหินอุตส่าห์มาพูดนัดไว้ไม่ มาหินอุตส่าห์มาพูดยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป สนุกจะตาย นวลเอ้ย
ขยับ
ยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป สนุกจะตาย นวลเอ้ย
ขยับเออ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกุ้มใจ ปีของพี่นี้อันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ ลำไย
เก่งมากพระเอกของช่องยายการ สุดยอด
หวานไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยน้อง พูดเองใช่ไหม เก็บลำไยให้พี่
ฟังเพลงคอยนวลที่สวนลำไย จากพระเอกของช่องยายการน้ำมนต์คนสวยนะคะจากคุณประเสริฐเจียวผาจ้า
ยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป สนุกจะตาย นวลเอ้ย
อยากฟังเพลงคอยนวลที่สวนลำไย จากพระเอกของช่องยายการน้ำมนต์คนสวยนะคะจากคุณประเสริฐเขียวผักจ้า
นี้ทำไม นวลยังไม่มา ไม่เคยพินาศนวลไม่เคยผ่านเวลา เก็บคนเดียวไม่ไหว ทีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเสาสีปวดเห็นดกจังเลย อย่าว่าเสาสีปวดเห็นใจพี่สามเชิงนัดไว้ที่ใจพี่สามเชิงนัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย ในสวน เชื่อพี่ทนวนลุยลุยสวน ลำไย
อ่า ขยับแข้งขยับขาขยับเอวหน่อยสิจ๊ะ เออ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกุ้มใจ ไม่เคยไม่น่าเลยนะเลยในสวน เชื่อพี่ทนวลลุยลุยสวน
ฟังเพลงคอยนวลที่สวนลำไย จากพระเอกของช่องยายการน้ำมนต์คนสวยนะคะจากคุณประเสริฐเขียวผักจ้า
ตกจังเลย อย่าว่าเสาสีปวดเห็นใจพี่สามเชิงนัดไว้ที่วันนี้ทำไม นวลยังไม่มา ไม่เคยพินาศนวลไม่เคยผ่านเวลา นัดไว้ไม่ มาพี่นี้อุตส่าห์มาพูด ของพี่นี้อันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ ของพี่นี้อันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่รอ มดแดงกัดคอมารอคนสวยสวยเก็บลำไย ลำไยดีๆของพี่นี้อันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่ทนวนลุยลุยสวนใจพี่สามเชิงนัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย ในสวนได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่ทนวนลุยลุยสวนใจพี่สามเชิงนัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย ในสวน ลำไย
เก่งมากพระเอกของช่องยายการ สุดยอด
ลำยาไทย
เก่งมากพระเอกของช่องยายการ สุดยอด
ตกจังเลย จากว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชิงนัดไว้ที่เคยไม่นานเลยนะเลยในสวนที่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งใหญ่ ยกนิ้วให้ กินไปเก็บ